และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณทานไข่วันละ 4 ฟองต่อเนื่อง 30 วัน ปกติไข่ 1 ฟองจะได้โปรตีนทั้งหมด 6 กรัม ไขมัน 5 กรัม เมื่อทานไปครบ 1 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกหิวน้อยลง อิ่มนานขึ้น อยากทานของหวานน้อยลง เพราะไข่มีโปรตีน แถมยังทำให้ไขมันในร่างกายลดลงด้วยค่ะ เมื่อผ่านไปครบสัปดาห์ที่ 2 คุณจะรู้สึกว่าความจำดีขึ้น โฟกัสดีขึ้น เพราะไข่มีเลซิติน ช่วยทำให้สมองแข็งแรง ผ่านไปจนครบสัปดาห์ที่ 3 คุณจะรู้สึกว่าสายตาคุณดีขึ้น การมองเห็นดีขึ้น เพราะไข่มีลูทีนและซีเซนทีน ที่ช่วยบำรุงสายตาและป้องกันความเสื่อมของดวงตา ผ่านไปจนครบสัปดาห์ที่ 4 หรือต่อเนื่องเป็นระยะยาว ไข่จะช่วยทำให้คุณมีไขมันดีหรือ HDL ที่เพิ่มขึ้น ยิ่งร่างกายของคุณมี HDL หรือไขมันดีที่สูง ก็ยิ่งช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตัน ปุ่มแนะนำว่าลองทานไข่ทุกวันดูนะคะ ใครทานกันวันละกี่ฟองบ้าง คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะ แล้วเจอกัน บาย